วันนี้ก็เป็นการดำเนินการร่วมมือระหว่างทางคปภ.และก็กรมการขนส่งทางบกนะครับต่อเนื่องจากทั้งสองหน่วยงานเราได้ลงนาม MOU ร่วมกันนะครับรวมถึงทั้งสมาคมประกันวินาศภัยด้วยนะครับวันนี้ระบบได้สำเร็จทดสอบเสร็จลุล่วงแล้วนะครับตั้งแต่เดือนหน้านี้ไปเนี่ยทางกรมการขนส่งทางบกก็สามารถตรวจสอบการทำประกันภัยภาคบังคับเนี่ยนะครับจากระบบของกรมการขนส่งทางบกได้เพราะนั้นมีการต่อเชื่อมกันเรียบร้อยแล้วนะครับประโยชน์ที่จะได้รับจากเรื่องนี้ก็คือว่าในกระบวนการการชำระภาษีทั้งหมดก็ทำให้กระบวนการง่ายขึ้นสั้นลงแล้วก็ลดการใช้เอกสารต่อไปนี้ก็สามารถที่จะตรวจสอบจากระบบได้ก็ตั้งแต่1พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปก็สามารถที่จะตรวจสอบได้นะครับแต่ว่าในช่วง1พฤษภาคมถึง1กรกฎาคมเนี่ย3เดือนนี้ก็จะเป็นการทำงานทดสอบระบบเป็นแบบคู่ขนานก็คือตรวจสอบทั้งระบบดิจิตอลด้วยแล้วก็ระบบหางกรมธรรม์ประกันภัยด้วยนะครับจนกว่าจะถึงวันที่1กรกฎาคมเมื่อระบบมีความพร้อมทางกรมการขนส่งทางบกเจ้าหน้าที่เข้าใจระบบเรียบร้อยนะครับทางบริษัทประกันภัยต่างๆสามารถที่จะคีย์เข้าระบบได้ทันเวลานะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนได้รับทราบถึงระบบดิจิตอลการเชื่อมโยงระบบการซื้อประกันทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับวันที่1กรกฎาคมเป็นต้นไปก็จะเลิกระบบการใช้กระดาษทั้งหมดนะครับแล้วก็จะเชื่อมใช้ระบบตรวจสอบจากระบบทางดิจิทัลหรือทางระบบฐานข้อมูลของกรมแทนที่จะใช้กระดาษต่อไปครับตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมเป็นต้นไปครับ
ในส่วนที่ทางสำนักงานคปภ.ดำเนินการคือเราออกคำสั่งออกประกาศนายทะเบียน นะครับให้บริษัทประกันภัยเนี่ยส่งข้อมูลมาที่ระบบ แบบเรียลไทม์นะครับเพราะว่าเราจำเป็นต้องมีข้อมูลการทำประกันภัยพรบนะครับเพราะฉะนั้นตัวประกาศนายทะเบียนเนี่ยก็จะกำหนดให้ทางบริษัทประกันภัยเนี่ยพอมีการทำประกันภัยพรบแล้วก็ต้องส่งข้อมูลให้เป็นปัจจุบันนะครับขณะเดียวกันเนี่ยไอ้ตัวพัฒนาระบบเนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นฐานข้อมูลกลางทางนายทะเบียนเนี่ยกรมขนส่งทางบกเนี่ยจะต้องดูก่อน ว่ามีการทำประกันภัยพรบหรือไม่ถ้ามีการทำก็จะรับ ให้ชำระภาษีได้ถ้าไม่มีการทำก็รับชำระภาษีไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งระบบนี้มันไม่ได้เป็นระบบที่โอเพ่นให้ทุกคนเข้ามาถูกไหมมันเป็นระบบที่ระหว่างในส่วนของตัว ระบบประกันภัยธุรกิจประกันภัยที่จะส่งข้อมูลมาที่ตัวฐานข้อมูลนะครับแล้วก็เป็นระบบที่ทางเชื่อมด้วย private lease line นะครับซึ่งจะเป็นตัว คือพูดง่ายๆว่าเชื่อมระหว่างในส่วนของตัว ของสำนักงานคปภ.กับกรมการขนส่งทางบกนะครับแล้วคนที่จะเข้าไปสู่ระบบเนี่ยก็จะมีระบบเรื่องของ encrypt การยืนยันตัวตนต่างๆมีระบบเรื่องของการรักษาความปลอดภัยณขณะนี้มาตรฐานรักษาความปลอดภัยที่เราดำเนินการอยู่ก็เป็นมาตรฐานสากลที่เขาใช้นะครับเป็นระดับการรักษาความปลอดภัยถึง5ระดับก็เชื่อว่ามีความมั่นคงปลอดภัยนะครับแต่เราก็ไม่ประมาทเราก็จะมอนิเตอร์อย่างใกล้ชิดอยู่ตลอดเวลาครับ